สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกค่ะ เที่ยวน้ำตกต้องเที่ยวฤดูฝนค่ะ เพราะว่าน้ำตกมันจะสวยฤดูนี้ พาไปเที่ยวน้ำตกอีกที่หนึ่งนะคะ โอ้ หมอกที่เห็นนู่นคือดอยทูเลนะคะทุกคน นี่บรรยากาศ ว้าว พาไปเที่ยวน้ำตกนะคะ บนยอดดอยทูเล ไม่รู้ว่ามีทากหรือเปล่า น้ำตกที่เราจะไป
สายน้ำสายเดียวไป
ธรรมชาติมาก เสียงน้ำตก เสียงน้ำไหลอยู่ข้างล่าง บนยอดเขา
โชคดีมากที่พี่ที่พี่คิดถึงที่นี่
เราก็เดินตามน้ำไปเรื่อยนะคะ เพื่อจะขึ้นไปน้ำตก น้ำใสมาก
นี่จะต้องเปียกว่าขากางเกงเรา
เชื่อเลยอ๋อพี่ไม่ได้เอาขาสั้นมาเหรอ
เปลี่ยนไม่ทัน
เอ้า
พี่เปลี่ยนก่อนไหมนะ
ทำไมล่ะ
ไปก่อนเลย แก้ผ้า
ถอดออกเลย ใช่
เดี๋ยวจะแก้ผ้า
คุณจะแก้ผ้า
ถือว่าชัดเนาะ
จะมีการถากถาง
เพราะว่าชาวบ้านน่าจะเที่ยวตลอด
เคยช่วงนี้มันมีคนจัดเดินป่ามาตกนี้อยู่
อ๋อ
เขาเรียกตกทุเลกันนะตรงนี้
อ๋อ
ไม่รู้ท้องถิ่นเรียกอะไร
เราเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอสายน้ำตกนะคะ อืม แล้วเราก็จะ เดินสูงขึ้นไปเรื่อย ชาวบ้าน คนที่พามานะ บอกว่าป่านี้สัตว์ป่าเยอะค่ะ มีร่องรอยของน้ำ ร่องรอยน้ำเนาะ ว้าว โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ ว้าว
ไม่ใช่คันนี้
เรา มาถึงแค่ชั้นล่างนะคะทุกคน เราไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปถึงชั้น สูงสุดได้ เพราะว่าวันนี้เรามาค่ำนะ เรามาบ่ายแล้วอะ คนนำทางเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามาเช้าอะเขาจะพาไปถึงยอดได้ แต่ตอนนี้เรามา เรามาบ่ายแล้ว น้ำน่าเล่นน้ำ ใส ป่าเป็นป่ามากๆเลยนะป่าแถบนี้นะ มองไปทางไหนก็มีแต่ป่าสวน ไร่นี้น้อยมากเลย
ไม่ได้
โอ้โห เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคนต้องปีนขึ้นไปบนโน้นอ่ะ น้ำตกมีอีกชั้นหนึ่ง
Yeah, thank you.
โอ้ยเหมาะเลยเนี่ย ฟ้าเป็นนั่นพอดีเลย อุ้ยถ้าเกิดน้ำเยอะนี่น้ำต้องลงมาทางนี้แน่นอนนะเพราะพวกเรา ไปโน่นแล้ว
ซ้ายดิซ้ายซ้าย
ถึงแล้วค่ะน้ำตกดอยทูเล ของพวกเรา ให้ชาวบ้านพามานะตอนแรกเราว่าจะมากันเองมาไม่ถูกหรอกเนี่ยต้องให้ชาวบ้านพามา ป่าตรงนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะทุกคน น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างเลยเรามาจากข้างล่างนะ นี่คือน้ำตกดอยทูเลนะคะน้ำตกทูเล อันนี้ไม่ใช่ชั้นสูงสุดนะที่เรามาเนี่ยนะต้องขึ้นขึ้นไปข้างบนอีกนะชั้นสูงสุดแต่วันนี้เรามาเรามาสายแล้วเรามาบ่ายแล้ว คนพาขึ้นเขาบอกพาขึ้นไม่ได้เพราะมันจะค่ำแล้ว ถ้าเกิดเรามาเช้าเขาก็จะพาขึ้นข้างบนอันนี้คือไม่ใช่ชั้นสูงสุดนะมันจะมีชั้นอยู่ข้างบนอีกนะ โอ้น้ำเย็นมาก น้ำก็จะไหลลงไปสู่ข้างล่างนะคะ ใหญ่มาก น้ำตกทูเล ใครที่มาเที่ยวดอยทูเลเนาะ ตรงนี้มีน้ำตกนะ เนี่ยค่ะคือตรงนี้ มา ลงมา
ลิงลิง
หนาวไหม
พี่พี่ไม่เสียพี่ชอบ ชอบ
ตอนที่เรามาเนาะเรามองเห็นไกลๆนี่อยู่บน สันเขาเลยนะน้ำตกอันเนี้ย เรามองเป็นเป็นสองสองกิโลนี่มองเห็นเลยนะ
ใจ
สุดยอดพี่วีตัดสินใจได้ถูกมาก
มาเพื่อล่าน้ำตก
คือน้ำตกทูเล
วันนี้เก็บไปสามน้ำตก
สุดยอด นี่คือน้ำตกทูเลค่ะทุกคนเราก็จะกลับแล้วนะคะห้าโมงเย็นแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะนี่ทางลงไปนี่
เอกข้างล่าง
ทางลงไปนี่ดูดิคุณโน้นลงไปแล้วเราจะลงไปยังไงนี่ มันลื่นด้วยนะคะทุกคนเราต้องเราต้องระมัดระวังด้วยนู่นเขาพวกเราไปแล้ว คุณโน้นไปโน่นแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ โอ้ขาลงชันมาก ลงหินลื่นเลยค่ะทุกคน โอ้ ปู
Nice and good boy.
เย่
Very good. Take care, take care.
อืม อ่ะ
One.
จริงๆพี่เห็นนานแล้ว พี่นึกว่าเป็นใบไม้
พี่มาอะไรใจร้ายอ่ะ
กัด คนแสดงโดนทากกัด
พี่มาอะไรใจร้ายอ่ะ
หัวเราะหัวเราะชอบใจ ชอบใจ ใช่
ที่เราไปเล่นนะอยู่ในดงไม้มันบัง
ใช่ ตรงนั้นแหละ
หัวน้ำตก
โอ้ดูแดดก็สวย
ฟ้าฟ้าก็สวย
แสงกำลังสวยเลย
นี่
โอ้โหภาพ มือถือของวินมันงามจริงๆ
<laughs> มีแกล้งเพื่อนด้วย
ไม้ยวบยวบยวบเลย